พลังพายุดาบสลาตันบอมครับผมนะซัดประมุกอีกครับผมนะโอเค skill มาบูมทาโดโซกัสไปก่อนหนึ่งครับผมนะกำลังภายในดาบมาพายุทาโดโซกัสสะบัดโลกาครับผมนะนี่ครับผมนะชิบหายแล้วต้องหิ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 วหน่อยเฮ้ยสู้ครับหิวสู้ครับเออเอาดิครับผมนะตีกระแทกหน้าเข้าไปช่วยกูตีหน่อยเพื่อนเออจะไม่ไหวแล้ว กดดิซุ่มเข้าไปเอ้ย The Flash The Flash โอ้ยเร็วจัดเร็วจัดเอ้ยเร็วจัดเร็วจัดขามูฟันเลย สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับผม ดูดแหนมก้าวเกลราเดิมครับผมนะกับเรื่องของเกมหวงอี้โมบายคือเกมนี้ผมได้เคย ไลฟ์สดใน PDN เกมมิ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะคือตอนนั้นที่ไลฟ์เนี่ยมีคนมาเล่นกับผมค่อนข้างที่เยอะมากๆครับผมนะเป็นช่วง closed beta นะครับตอนนี้คือ open beta แล้วคุณคิดว่าผมจะพลาดหรอคือผมไม่พลาดอยู่แล้วครับผมนะมาทำการกดเริ่มเกมเลยดีกว่า เพพรนี่ ครับผมนะ Chinese Gamer Princess นะครับผมนะมาถึงก็จะเจอกับนั่งเรือมาหาลากาสักคน
รวยหรือจนให้ใจรักแน่
หวงอี้โมบายนั่นเองครับผมนะก็คือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะมีอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับส่วน channel เนี่ยก็คือมีสาม channel นะครับต้องบอกกันว่าเกมนี้เป็นเกมจีนแนวใหม่นะครับผมนะเป็นเกมแนวจีนจากอวกาศแต่กลับไปสู้กับยุคจีนโบราณนะครับผมนะมาถึงเขาก็จะให้ทำการสร้างตัวละครก่อนเลยนะครับผมนะแล้วก็เป็นเกมโทรศัพท์นะครับสามารถโหลดได้ด้านล่าง description นี้ทั้ง iOS และ Android เลยครับผมนะขั้นแรกคุณทำการโหลดก่อนเลยดีกว่านะครับก่อนที่ผมจะไปเริ่มกันนะครับผมนะเออมาถึงก็มาดูที่ชุดก่อนเลยดีกว่าครับผมนะนี่สีชุดสามารถที่จะเปลี่ยนได้งอโคตรเท่ครับผมนะความสว่างของสีชุดโอ้โหเราก็ต้องเป็นใจเกเรไปเลยครับผมนะนี่
แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้
สีชุดใจเกเรไปเลยทีเดียวเชียวนะตัวเธออ๋อแล้วทำไมม่วงแบบเขียวนี่กันดั้มกันดั้มครับผมนะอ่านะใบหน้าสีผิวแล้วก็ต้องแบบใจเกเรนิดนึงครับผมนะอืมดวงตาโอ้โหการตกแต่งหน้าตาเนี่ยคือสามารถที่จะแต่งได้ค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับผมนะแต่งได้ค่อนข้างละเอียดมากเนี่ยเออถ้าหากว่าผมมัวแต่มาแต่งให้ท่านผู้ชมดูก็คงจะประมาณสี่ชั่วโมงนะครับเสร็จ <laughs> งามไส้ครับผมนะเพราะฉะนั้นเราตั้งชื่อกันดีกว่า Paedudnam ครับผมนะทำการสร้างตัวละครไปเลยนี่มาถึงเราก็เริ่มเข้าสู่วงโคจรครับผมนะนี่เดินมาเลยครับฟึบครับผมนะเออเขาจะไม่มีอาชีพให้เลือกนะครับผมนะอ่าจะมีเป็นสำนักแทนนะครับทั้งหมดสามสำนักเดี๋ยวจะอธิบายกันนะครับผมนะตัวละครเราก็จะแล่นลงมาตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะอ่าแล้วก็เดิน quest เลยนะครับผมนะเป็นเกมจีนกำลังภายในแนวใหม่ครับผมนะที่มีตั้งแต่จอมยุทธยันมนุษย์อวกาศนะครับอันนี้อ่า นี่เหนียงฉิงโห่หนองฉิงปังหนังฉิงปังตีปังต่อยปังต่อยปังเตปังเตปัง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 
ฟังฟังฟังกะละมังสักผ้าฟังเด้อล่ะผ้าแช่กะละมัง
ปังโปนี่ครับผมนะมาถึงเราก็ทำการกด quest ไปเลยครับผมนะนี่ ฮ่าฮ่าจะได้เห็นผลงานประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ของข้าแล้วสินะ เจ้าแก่บอกทะลุมิติไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไปแต่คือความจริง ไม่นานพวกเราจะเปลี่ยนความคิดเรื่องมิติของมนุษย์ได้ <laughs> ไปแล้วนี่ครับผมนะเออเราอยู่บนอวกาศนะครับผมนะทีนี้เรากำลังจะเดินทางนะครับผมนะกำลังจะเดินทางไปสู่ยุคจีนโบราณนะครับผมนะนี่กับด็อกเตอร์ไอน์สไตน์ของเรา <laughs> มีไอน์สไตน์ด้วยแย่แกะนะครับผมนะว้า พากูเดินมาแล้วครับผมตอนนี้อ่าพากูเดินมาแล้ว skip ปั๊บตาอ่าเข้ามาแล้วครับผมนะเฮ้ยโอ้โหกูนั่งอยู่บนยานอากาศนี้ไอน์สไตน์ไปกับกูด้วยตอนนี้ไอน์สไตน์ไปกับกูแล้วนะครับผมนะ เราไปด้วยกันนะครับผมนะนี่ โอ้โหยานครับผมนะยานกันดั้มครับผมนะเตรียมตัวออกได้อพอลโลสิบแปดครับผมนะยิ่งกว่าอพอลโลสิบหกครับผมนะนี่ยิ่งกว่าอพอลโลสิบเจ็ด สิบหกหรือสิบเจ็ดวะสรุปอพอลโลมันหมายเลขอะไรลืมแล้วนะครับผมนะนี่ครับผมโอ้โหยิงควันออกไปฟิว skip ประตู นี่ครับ warp ไปนะครับฟรุมเข้า warp ไปเรียบร้อยครับผมนะเออนะ Speed Force ฟูโนแฟสครับกู <laughs> วิ่งมาครับเอาเฮ้ยชิบหายแล้วในขณะที่เรากำลังจะไป Speed Force เหมือนเครื่องบินเรายานเราเกิดเหตุขัดข้องนะครับผมนะงามไส้ครับผมอ่าพอเกิดเหตุขัดข้องเราก็ auto quest เลยทีนี้ <laughs> นะครับผมนะเออเกิดเหตุขัดข้องแล้วก็ auto quest เลยครับผมก็ skip ได้เลยนะ skip แล้วก็เดิน quest ไปเลยครับผมนะเนี่ยคือตัวเกมเนี่ยความเจ๋งของตัวเกมนะผมจะพูดให้ฟังก็คือเราสามารถจะเล่นได้หลายอาวุธนี่ครับผมนะอย่างเช่นคุณจะสามารถเล่นอาวุธเพลงดาบยอดนิยมก็ได้นะครับผมนะนี่แล้วก็ใช้ skill เพลงดาบยอดนิยมหรือว่าจะเล่นอาวุธหมัดรูปจิตครับผมนะหมัดรูปจิตเนี่ยความสามารถของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการฮิวนะครับผมนะเออการฮิวนี่โป้งโป้งโป้งครับผมนะหรือว่าจะเป็นเพลงทวนครับผมนะเออนะครับเวลาคุณเล่นไปคุณก็สามารถที่จะสลับอาวุธแล้วก็ใช้กำลังภายในได้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเล่นนะครับว่าใช้กำลังภายในเนี่ยเขาใช้กันยังไงนะครับผมนะ เออแล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยเขาจะให้มีเนื้อเรื่องดำเนินอยู่ตลอดครับผมนะแล้วเราก็สามารถที่จะอ่านเนื้อเรื่องเพื่อเพิ่มความสนุกสนานได้นะครับผมนะเออแล้วทุกคำตอบที่เราจะตอบเนี่ยมันก็จะเพิ่มสภาวะต่างๆด้วยเห็นไหมครับผมนะเห็นไหมครับผมเนี่ยเออทุกคำตอบเราลองอ่านดูดีๆแล้วกันนะครับผมนะนี่เขาก็ให้ตั้งค่าเอานะครับผมนะตั้งค่าระบบฟื้นฟูอัตโนมัติหรือปั๊มยา auto นั่นเองนะครับผมอ่าตอนนี้ผมเลือกเป็นทวนอยู่ครับผมนะทวนสะพายหลังอยู่นะครับผมนะนี่ทวนสะพายหลังของผมโอ้โหภาพสวยมากครับผมนะอันนี้โอ้โหใจเกเรจัดนะ นะครับผมนี่อันนี้เป็นระบบบอทครับผมนะระบบบอทเขาก็จะสอนวิธีการตั้งค่าของเรานะครับผมนะเออเดี๋ยวต่อไปเราจะลองใช้เป็นดาบบ้างแล้วกันนะครับผมนะเปลี่ยนเป็นดาบบ้างนี่อันนี้เปลี่ยนเป็นหมัดครับผมหมัดก็คือจะเป็นเรื่องของฮิวนะส่วนทวนเนี่ยจะเป็นการโจมตีหมู่นะครับผมนะส่วนดาบเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูกันครับผมนะโอเคไปเอาดาบไปหวดกันดีกว่านะครับผมนะอ่าเดินไปเลยครับนี่ auto quest เลยนะครับผมนะอ่าฮะ ยอดฝีมือตระกูลจังปงสยครับผมนะมาดิครับหวดเข้าไปดิครับผมนะเออหวดเข้าไปดิครับผมนะมากูหวดเองดีกว่านี่หวดเองดีกว่ากูหวดเองกำลังภายในมาสามทีเรียบร้อย skill ปุ้มโอ้โหซองโซกันมาหนึ่งครับ skill สองแทงโลกาไปนะ skill หนึ่งซึมโอ้โหสะบัดโลกามาครับผมนะสายทวนของเราแล้วก็ผมนะเปลี่ยนมาเป็นดาบครับผมนะสังไดคิดสึฟัมครับผมนะฟัมฟัมครับผมสังไดคิดสึกูมาอุ้ยโดนโดนโจมตีเปลี่ยนหอกก่อนเนี่ยเฮ้ยเปลี่ยนเป็นหมัดก่อนไอ้ฮะเปลี่ยนเป็นหมัดก่อนครับผมนะหมัดก็คือความโกงเลยครับผมก็คือจะสามารถฮิวได้แบบ คือฮิวแรงถึงขั้นแบบทีเดียวเลือดเต็มเลยนะครับอันนี้จะโกงมากนะครับผมนะสายหมัดครับผมนะวิธีการทำ quest เนี่ยเขาก็จะบอกเห็นไหมครับผมนะว่าเราจะมี quest หลัก quest ทางเลือก หรือว่าจะ warp ทันทีนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมนะด้านบนขวาก่อนเลยมาที่กิจกรรมก่อนเลยนะฮะกิจกรรมแล้วก็มา quest หลักครับผมนะแล้วก็จิตทางเลือกเนี่ยจะมีสามสามทางเลือกด้วยกันนะครับผมนะทางเลือกแรกนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติสำนักพุทธนะครับผมนะสำนักพุทธเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเพิ่ม buff ให้กับตัวละครนะครับผมนะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีภายนอกและพลังโจมตีภายในนะครับแล้วก็อันที่สองคือเป็นสำนักเต๋าสำนักเต๋านี่ก็คือจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือด้านการฟื้นฟูค่า เอช พี เอช พี เอ็ม พี นะฮะให้กับตนเองและเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ยังมี skill ชุบชีวิตด้วยนะครับผมนะแล้วก็เป็นเรื่องของอันสามเลยครับผมนะทางเลือกสามถ้าหากคุณอยากจะไปนะผมผมก็จะไปอันนี้เหมือนกันนั่นคือจะเป็นเรื่องของสำนักมารนะครับสำนักมารเนี่ยคือจะเป็นวิชาเน้นส่งผลกับศัตรูนะครับผมนะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะด้านลบครับผมนะแล้วก็ยังมีวิชาโจมตีภายในแล้วก็วิชาหายตัวด้วยครับผมนะเออแค่เฉพาะสำนักมารเท่านั้นนะที่จะมีอ่ะเราทำการ warp ไปดีกว่านะครับผมนะเรามาสำนักมารแล้วเราก็ใส่เลยนะครับผมนะอันนี้เออไปครับหวดเข้าไปครับผมนะนี่ผู้ทดลองเหรอผู้ทดลองมิติเหรอทดลองมิติเหรอครับผมนะเปลี่ยนมาครับผมนะนี่ซิมกระลาปังโตกระบองมาแล้วกระบองเราใช้ไม่ได้เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเป็นดาบดีกว่ากำลังภายในดาบมากนี่ครับผมนะหวดโลกาไปหวดโลกาไปหวดโลกาหวดโลกาไปเรียบร้อยหวดโลกากำลังภายในมาฮือชึบพอลโดโซกันซิมกระดีเบ้า ครับผมนะนี่ครับผมนะรอชาร์จบังไค ส้มส้มสะบัดโลกามาครับผมนะเรียบร้อยครับผมนะบอทเลยครับผมแล้วก็ใช้ auto bot แต่แน่แต่แน่เอานะครับนี้เราก็กลับมาสำนักมารของเราแล้วครับผมนะนี่เรียบร้อยครับเราได้เข้าสำนักมารที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะแล้วก็ทำการไปที่กิจกรรมแล้วก็ quest ย่อยเลยครับผมนะแล้วก็เหมือนเดิมครับ ยาวไปครับผมนะอันนี้เออนะฮะ ทำการ quest ยาวไปครับผมนะอ่ะขั้นแรกนะครับเวลาเราเข้ามาเล่นเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยคือสิ่งที่จะต้องตามหาเลยคือ เอ็น พี ซี ชอนกุนบีเพราะว่าเราจะต้องเรียน skill พื้นฐานก่อนนะครับผมนะมาที่บนขวาแล้วก็กดกำลังภายในแล้วเลื่อนลงมาเลยครับผมนะจะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งชื่อว่าชอนกุนบีนะครับเราทำการเดินเท้าเปล่าไปเลยนะครับผมนะอันนี้โอเคอ่านี่ครับผมนะ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับชอนกุนบีจะเป็นผู้หญิงแบบปิดหน้าน่ารักน่ารักอยู่ครับผมตัวนี้ครับผมนะอ่ะทำการกดสนทนาเลยครับผมนะอ่าแล้วก็ทำการเรียนวรยุทธ์นะครับผมนะเขาจะให้ฝึกฝนแล้วเอาฝึกฝนไปก่อนละกันนะผมนะเออฝึกฝนต่อเนื่องแล้วกดอย่าเพิ่งกดต่อเนื่องนะครับเราอย่าเพิ่งกดฝึกฝนต่อเนื่องมาอธิบายก่อนดีกว่านะครับผมนะวิชาเนี่ยจะมีหลายวิชาครับผมนะก็คือจะเป็นวิชาก้าวพิสดารนะครับผมนะเพิ่มให้ทีถาวรนะครับแล้วก็ พรแสวง เอช พี เพิ่ม เอ็ม วี ถาวรแล้วก็วิชากลพลิกฟ้านะครับสามารถที่จะบินกลับไปจุดเกิดได้นะครับอันนี้แต่ว่าวิธีการที่จะเรียนวิชากลพลิกฟ้าเนี่ยก็คือเราจะต้องมีวิชาก้าวพิสดารให้ถึงเลเวลสิบก่อนนะครับผมนะอ่ะเราก็กดฝึกต่อเนื่องไปถึงเลเวลสิบครับผมนะแล้วก็อธิบายเรื่องของ เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี ที่เราจะต้องไปตามหาครับผมนะก็จะอยู่ในโซนนี้ครับผมนะเปิด map ดูจะอยู่ในโซนด้านล่างตรงนี้หมดเลยนะครับผมนะเป็นเรื่องของพวกเถ้าแก่ร้านยาพวกแบบ คงคลังอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะอืมเถ้าแก่ร้านเงินพ่อค้ามิติอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยจะพาไปดูเนี่ยเถ้าแก่ร้านเงินเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นเรื่องของการฝากคลังนะครับผมนะนี่ เรื่องของการฝากคลังนะครับผมนะอ่ะแล้วก็เมื่อกี้เหมือนจะมีชุดอะไรยังไม่ใส่ครับผมนะทำการยัดชุดลงไปก่อนนะผมนะนี่สวมใส่ไปเลยครับผมนะปึ้งเข้าไปปึ้งเข้าไปครับผมนะโอเคแล้วก็เป็นพ่อค้ามิติพ่อค้ามิติก็คือจะเป็นเรื่องของการขายของนะครับผมนะเนี่ยขายของตรงนี้ร้านยาร้านยาสำคัญมากเพราะว่าเราจะต้องมาหายานะครับผมนะในการบอทนะฮะยา เอ็ม พี เนี่ยยาฉีอี้ฟื้นฟู เอช พี หนึ่งร้อยเห็นไหมครับผมนะเออแล้วก็พวกยาหวนหยางเนี่ยยาหวนหยางก็คือจะเป็นฟื้นฟู เอ็ม พี อันนี้จะต้องใช้เพราะว่าบางทีเราบอทใช้ skill และ เอ็ม พี หมดนะครับผมนะเราก็ต้องมาซื้อจากเถ้าแก่ร้านยานะครับผมนะอันนี้แล้วก็จะมีเป็นเรื่องของ เอ็น พี ซี ในแต่ละสำนักนะครับผมนะสำนักที่ผมอยู่ก็คือจะเป็นสำนักมารนะครับผมนะจะเป็น เอ็น พี ซี ชื่อปีเฉินครับผมนะเออปีเฉินนะฮะส่วนสำนักพุทธก็คือปี้ซินนะฮะส่วนสำนักเต่าคือเป็นหนิงเต้าฉีนะครับผมนะหนิงเต้าฉีนะอันนี้อ่าเราก็มาทำการ auto bot ตีมาครับผมนะหวดเข้าไปเลยครับผมนะเออแล้วก็เดี๋ยวพอเราเลเวลสิบเป็นที่เรียบร้อยเราจะไปใช้วิชามารวิ่งเร็วโลกาภิภพกันนะครับผมนะ มาแล้วครับแล้วก็อันนี้นะครับระบบตรงนี้นี่ก็คือเขาจะเป็นให้เข้า dungeon นะครับเพื่อที่จะไปเอาวัสดุนะครับผม นี่ อันนี้ก็คือเป็นระบบที่เขาให้เราเนี่ยเข้ามาใน dungeon นะครับเพื่อที่จะค้นหาวัสดุนะครับหรือว่าเป็นกิจกรรม dungeon เองนะฮะนี่เซียนแร่มาคุยกับเซียนแร่ก่อนแล้วเราต้องคุยกับเขาเขาจะให้เลือกว่าเราจะเริ่ม drop ทั่วไปทันทีหรือจะจ่ายเหรียญทองหมื่นห้ากูมีเหรียญทองหรือเปล่าอ่าเหรียญทองไม่มีครับงามไส้อะก็ต้อง drop ทั่วไปแล้วล่ะนะครับเอาละทีนี้เราก็ทำการ หวดเลยครับผมนะเออเปิดบอท พี เค ครับผมนะธาตุธาตุใจดินเหรอธาตุใจดินอ่ะเดี๋ยวแต่กูกูเดินทางนี้กันธาตุใจดินกูมาทางนี้เออมาใกล้ๆหน่อยเออให้มันหวดได้ได้ครบถ้วนหน่อยนะครับผมเออให้มันครบถ้วนหน่อยนี่นั่นแหละครับสวยสวยเก๋ไปเลยครับทุกคนเออไปต่อเลยไปต่อเลยเพื่อนรออะไรอ่ะ นะครับผมมาต่อเลยมาต่อเลยครับผมนะกำลังภายในยันชัยยงฟูมโกรธครับโกรธครับฟันหมู่คณะฟันเป็นหมู่คณะครับผมนะตีฟันเป็นหมู่คณะตีโกรธครับโกรธฟันเป็นหมู่คณะครับผมนะฟันเป็นหมู่คณะ โกรธแล้วต้องฟันเป็นหมู่คณะนี่ครับ นี่ครับอืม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 ไปต่อไปต่อกำลังภายในมาทอร์นาโดโซกิสกันเนี่ยบ้ามเข้าไปครับผมนะโอเค บ้ามเข้าไปครับผมนะ บ้ามเข้าไปครับผมนะนี่เปลี่ยนดาบมาครับผมนะสังไดเคียซื้อออสปัสครับผมเนี่ยเรียบร้อยครับ มานี่มานี่เดินมานี่กันซ่อมซ่อมเข้าไปครับผมนะโอเคซ่อมกระเบครับซ่อมกระเบซ่อมกระเบโกรธครับผมนะกำลังภายในมาอีกแล้วโกรธครับโกรธครับผมนะโกรธครับผมนะ โกรธครับผมนะมาแล้วกำลังภายในพลังพายุดาบสลาตันบอมครับผมนะสลายครับผมนะนี่เออดาบมันเท่จริงๆครับวันนี้ ผมผมเจอบอสแล้วเจ้าน้ำป่าเหรอเจ้าน้ำป่าไหลหลังเหรอน้ำป่าไหลหลังเหรอกูไม่ต้องห่วงกูมีฮิวมึงตีกูเลือดครึ่งหลอดเหรอนี่กดกำลังภายในมาฮิวเลยครับฟี โอ้โหเต็มหลอดครับผมแล้วก็โอ้โหกระโดดซัดปากแตกครับผมนะนี่ได้เป็นมุกไม้คู่มานะครับผมนะ เออนะครับแล้วก็เดินออก dungeon ได้เลยนะนี่อืมเจ๋งมากครับ dungeon สนุกดีนะ นะครับเนี่ย quest ที่ผมบอกก็คือเป็น quest เอาชนะประมุขพัดดอกไม้นะครับผมนะเพื่อที่เราจะ ไป map ต่อไป quest ต่อไปได้นะครับผมนะเออมันจะได้จบเขาเรียกว่านะจบ quest ใน map เมืองเจียงดูเนี่ยนะครับผมนะอืม อันนี้ได้ถึงเวลาแล้วนะครับผมนะโอ้โหเขากำลังหัวกันเลยครับสบายกูแล้วครับนี้เอ้าแล้วตายแล้วด้วยนะครับผมนะชิบหายละ เราเท่ากับว่าเราจะต้อง <laughs> เราก็ต้องมาหวดเองคนเดียวหรือเปล่าทีนี้เออหรือคนนี้เขารอรอช่วยคนอื่นอยู่เขาอาจจะบอดตรงนี้ไว้ก็ได้นะมีแต่พวกอันธพาลมา ในระหว่างนี้ระหว่างรอกูตีอันธพาลรอแล้วกันนะครับผมนะเออนี่มาแล้วมาแล้วเจอเลยไปประมุขเหรอ ซัดประมุขอีกครับผมนะโอเค skill มาบูมทำโดนโซกัสไปก่อนหนึ่งครับผมนะเออซัดไปเลยเพื่อนซัดไปเลยเพื่อนซัดประมุขเหรอประมุขเหรอประมุขผักดอกไม้ดอกไผ่เหรอดอกไผ่เหรอดอกไผ่ดอกไผ่เหรอดอกไผ่ดอกไผ่เหรอฮึฮึฮึเปลี่ยน skill มาครับผมนะมาดาบมาเลยกังฟูแพนด้าเหรอ เอาดาบมาครับเอาดาบฟันเอาดาบฟันครับผมนะเอาดาบฟัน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  กำลังภายในดาบมาพายุทอร์นาโดโซกัสไม่ใช่เหรอ กำลังภายในดาบมาพายุทอร์นาโดโฟกัสสะบัดโลกาครับผมนะนี่ครับผมนะบังไคและสะบัดโลเกนี่ครับผมนะฝันกันไปครับโอ้โหไอ้เจ้าลอรีเอะนี่มาช่วยเราตีครับสุดยอดมากครับผมอันนี้เออนะฮะกระบี่มาเอากระบี่เดินหนีไอ้ลอรีเอะกูตายครับงามไส้ละไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรามีอันนี้อยู่เรามีกำลังภายในอยู่เรามีโจชินฉืออยู่เฮ้ยจะล่วงจะล่วงเราจะล่วงเฮ้ยจะล่วงว่ะจะล่วงว่ะชิบหายแล้วต้องหิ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 วหน่อยเฮ้ยสู้ครับหิวสู้ครับเออเอาดิครับผมนะตีกระแทกหน้าเข้าไปช่วยกูตีหน่อยเพื่อนเออจะไม่ไหวแล้ว เออตีตีกระแทกเข้าไปอืมเออไม่น่ารอดว่ะชิบหายละโกสะบันโลกาเออเออนิดนึงนิดนึงเออโอ้เกือบไม่รอดชีวิตกับผมนะไอ้แปะเอ้ยนะครับวิธีการก็คือเราชวนคนอื่นเข้าปาร์ตี้นะครับแล้วก็ตีบอสนะครับจะได้เร็วๆนะครับผมนะเออตอนแรกความเร็วในการเดินของเราประมาณนี้นะเออความเร็วในการเดินประมาณนี้นะเดี๋ยวลองเรียน skill มาก่อนแล้วจะเป็นไงดูสิ นะครับผมนะมาวิชาเดินไวนะครับผมนะเออเพิ่ม speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะไปทำการยัด skill ลงไปเลยครับผมนะนี่โป้งเข้าไปมา ลองดูครับ กดดิซูมเข้าไปอุ้ย The Flash The Flash โอ้ยเร็วจัดเร็วจัดเอ้ยเร็วจัดเร็วจัดเร็วเฮ้ยเร็วขนาดนี้เร็วเฮ้ยเฮ้ยเร็วไปเฮ้ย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 ทะลุ warp แล้วเข้า warp แล้วไอ้สัสไอ้เวนอ่าผมก็หยอกเล่นนะครับผมนะเพราะว่าเมื่อกี้มันเร็วเพราะว่าผมกอเอานะครับทุกคน <laughs> เออมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะทุกคนมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับผมแกล้งเล่นนะครับผมนะเออก็เอาง่ายๆครับผมนะกับเกมหวงอี้โมบายถ้าหากว่าคุณอยากจะเล่นสนใจอยากจะเล่นสามารถโหลดได้เลยด้านล่าง description นี้ครับผมนะอยากให้ผมทำอะไรในเกมหวงอี้อีกหรือว่าให้มาตีบวกให้มาแบบกระทืบคนในเกมนี้อีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไปได้เดี๋ยวจะจัดให้นะครับผมนะก็คลิปนี้กับเกมหวงอี้โมบายก็เพียงแค่คุณกดไลค์ subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมเรียบร้อยแล้วเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลากันไปก่อนขอบคุณหนักใจจริงที่รับดูจบนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ The Soul.